ช่องอยู่ด้านหลังเนี่ยสามเหลี่ยมขึ้นไปอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เออนี่แหละนี่เนี่ยเนี่ย
มันเป็นห้องลับใน
อืมเนี่ยมันเป็น
ใน ในภาพอ่ะ
สำหรับเก็บพระช่องเล็กๆเล็กๆสมัยก่อนเขาใช้สำหรับฝังศพเด็กใต้ผืนบ้าน
เฮ้ย
สมัยก่อนเขายังมาหามันยังไม่มีที่เก็บฝังศพนะในในอดีตชาติในอดีตนี่มัน สองพัน ถึง ห้าพัน ปีนะแม่คุณให้พวกเรารำลึกถึงรอสองและรอสามนะให้เรา
ทุกคนคะวันนี้เราเจอพิพิธภัณฑ์ลับนะมาดูกันว่าพิพิธภัณฑ์ลับที่นี่นะคะมีอะไรลับๆบ้างอยากรู้เหมือนกันทุกคนถ้าใครดูคลิปที่แล้วแล้วนะจะเห็นว่าที่นี่แบบเราบังเอิญมาเจอนะคะย้อนจากคลิปที่แล้วพิพิธภัณฑ์ปราสาทพิพิธภัณฑ์ใกล้บ้านที่เราไม่เคยคิดว่ามันจะมีอ่ะ
ห้านาทีแล้วพี่
เฮ้ย
ลุงยังไม่มา ต้องกลับละ ลาก่อนครับบ๊ายบายวันนี้เก่ามากเลยใช่ไหม
เฮ้ย
เอออืม
ของจริงตั้งแต่อดีตหมดเลยเหรอคะ
จ้าโปรดระวังขั้นนะที่นี่ขั้นเยอะเดี๋ยวมันสะดุดแล้วมันเสียฟอร์มนะ
อ๋อ
โอเค
เก่าหมดเลยนะ
มีก่อนเราเกิดอีกอะศาลพระภูมิเหรอ
โอ้ นั่นสิ
ศาลพระภูมิเหรอบ้านจิ๋วจิ๋ว
ไหน
เนี่ยพวกบ้านจิ๋วจิ๋วอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่ศาลพระภูมินะแม่คุณ
อ้าวเหรอ
มันเป็นบ้านทรงไทยขนาดเล็ก
อุ้ย บ้านตรงนั้นขนาดเล็ก
บ้านทรงไทยจ้ะ
แล้วใครอยู่อะคะ
อ่ะคือคือไม่มีใครอยู่
อ๋อ
คือสมัยก่อนเนี่ยที่ทำมาน่ะฝรั่งก็ซื้อไปเมืองนอก เขาไปเอาไปตบไปตบไปแต่งบ้านเขาอ่ะสมัยก่อนส่งไปตั้งหลายหลายหลัง
อ๋อ
อื
โอ้ส่งไปยุโรปนะเพราะบ้านทรงไทยจะต้องมีช่อฟ้าเปรกาหางหงส์นักสะดุ้งหน้าบัน
ม อ๋อข้าง
เออนั่น
อ๋อ
บน
เป็นส่วนประกอบใช่เป็นงานทำโดยช่างหลวงตั้งแต่สมัยสุโขทัย
อืม
ที่เขาเรียกว่าบ้านทรงไทย
โอ้
แล้วกระจกนี่มีมานานแล้วเหรอคะคุณลุง
กระจกเนี่ยนะมันเป็นงานของพม่าเข้าเธออ่าฮะอ่าฮะ
กระจกนานมากเลย
อ่าฮะอ่าฮะ
อันแต่ว่ากระจกอันนี้เป็นกระจกใหม่
อ๋อ
กระจกใหม่นะเธอ
อ๋อ
คือ
แต่กรอบอะกรอบ
ประกอบ
มันมีกรอบเออกรอบมันเป็นกรอบประตู
เก่า อ่า
กรอบประตูเนี่ยของงานของพม่าเขาในยุคของมันดาเลเป็นไม้สักลงรักปิดทอง
อ๋อ
ส่องตอนคืนจะว้าไปภพอื่นเลยไหมคะเหมือนในหนัง
โอ้โหไปสู่อีกหนึ่งมิติ
อืม ห้าเลยอ่ะฮะอ่ะฮะ
อ่าฮะอ่าฮะเสลี่ยงเป็นที่นั่งนะของ
เอ้ยอันนี้นั่งได้จริง
จริงๆจ้ะอันนี้แต่เป็นงานของจีนอยู่ใน
หรอฮะ
อ๋อ
อ๋อ
ยุคของเชง
เสลี่ยงจีน
ไทเก๊กทั้งหมดเลยเห็นไหม
กษัตริย์นั่งตรงนี้เลยเหรอคะ
ยุคสุดท้ายของรัชสิบสี่พระองค์อันนี้เป็นยุคสุดท้ายของจีนเลยแท้ๆ
อืม
ในสมัยก่อนเขาไม่มีรถไงไม่มียี่ห้อเมอร์เซเดสไม่มีโตโยต้าเพราะนั้นเนี่ยเชื้อพระวงศ์เนี่ยหรือพวกคุณนางชั้นสูงเนี่ยจะเสด็จไปไหนต้องนั่งเกี้ยวหรือเสลี่ยง
อ่า
อันคือสัญลักษณ์ของประจำสถานะของเชื้อพระวงศ์หรือคุณนางชั้นระดับสูงของจีน
คนคนยกน่าจะหนักมากๆเลยเนาะ
โอ้โหแน่นอนต้องสี่คนที่ใช้หลังสองคนสองนะเห็นไหมในเขาอธิบายในการรำมวยจีนเรียกไทชี
อืม
เนี่ย
อืมเหมือนเลยท่าเหมือนซะด้วย
อืมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
เหมือนมาก
อืมเหมือนเป๊ะเลย
อ่าลุง
คุณลุงหนูชอบ
ลุงก็บ้าเรื่อยไปเห็นไหมเนี่ย
เชน แพนด้าตัวนี้แหละที่จะขวางเจ้า จากลิขิตที่เจ้าฝัน อะไร
ชนชาติจีนเนี่ยมาถูกรวมเพราะเหมาเจ๋อตง
อ่า
รัฐบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ของประเทศจีนที่รวมประเทศเข้าทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นจีนเหนือจีนใต้จีนกลางจีนตะวันตกขนลุกถึงเหมาเจ๋อตง
เฮ้ยอันนี้หนูเคยเห็นในหนัง
นั่นแหละนั่นคือนั่นคือภาพยนตร์นะ
มันคือตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้า
เปิดได้ไหมคะคุณลุง
อันนี้เป็นช่างไทยเราทำขึ้นมาช่างหลวงทำเขาเรียกว่าตู้พระธรรมลายน้ำทองลายน้ำทองซึ่งเป็นรายละเอียดที่ค่อนข้างยากมากสุดเพราะทำโดยช่างหลวงเลยแท้ๆแต่ตู้ตู้ใบเนี้ยมันเป็นตู้ทรงจีนซึ่งอยู่ใน
อ่า
อืม
สมัยอยุธยา
อ่าว่าแล้วเห็น
อ่าเป็นตู้เก็บพระธรรมปิฎก อานะพระธรรมปิฎกก็เป็นสมัยก่อนก็ใช้ใบลานเขียนคัมภีร์บนใบลาน
อืม่ อ่
อืม
อืมนั่นคือวัสดุแห่งแรกในยุคนู้น
า
แล้วข้างในมีอะไรอะคะ
ข้างในตอนนี้อ่าเปิดให้ดูเลยมันไม่มีอะไรเลยมีแต่ของใหม่ทั้งหมด
อ๋อ
อ่าก็เป็นชั้นเก็บของได้
จริงก็คือไว้เก็บของ
ใช่สมัยก่อนนี่คือคือมันเป็นตู้อเนกประสงค์
อ่าฮะ
อ่า
ครับ
เก็บเงินเก็บทองเก็บเสื้อผ้าก็ได้เก็บตามแถวบริเวณของตัวพระองค์เชื้อพระองค์ทั้งนั้นเลยหมดเลย
อืม
อืมนี่องค์สุโขทัยนี่ในยุคสุโขทัยนะ
องค์สุโขทัย
โอ้
โอ้นี่องค์สุโขทัยนี่เจ็ดร้อยกว่าปีแล้วนะแม่คุณ
เจ็ดร้อยกว่า
อืม
ใหญ่มาก
ปี
ใช่
เขาเอาโอ่งนี้ไว้ทำอะไรอะคะ
ในยุคของสุโข อ่าองค์นี้สำหรับอ่าใช้เก็บน้ำ
เก็บน้
น้ำดื่มน้ำใช้นะสมัยก่อนมันไม่มีประปาเนี่ยสุโขทัยยังไม่มีประปาใช้นะจ๊ะ
อืม อื
ำก็เลยตักขันอาบ
ม
ใช่ใช่ใช่
น้ำเอา
อ่า
เห็นไหมเนี่ยปากเนี่ยปากเขาจะแบนแบะออกมา
เออ
แล้วก็มีขอบอย่างเงี้ย เวลาใส่น้ำเต็มปั๊บเขาจะเอาผ้าปิด
อืม
พอปิดเสร็จแล้วเขาก็ผูกไม่ให้วัสดุสิ่งสกปรกตกลงไปในอ่างคุณประสาทเขาเอารถของเขา
อืม อ่า
บี เอ็ม ไปแลกมา
อ๋อ
อ๋อฮ่าฮ่าแม่คุณ
โอ้โห
เจ้านายผมอ่ะเจ้านายเขามาถามผมว่าปรีชาคุณบ้าหรือเปล่าถ้าคุณบ้าผมก็โง่แหละหมายความว่าไงหมายความว่าโอ่งเนี่ยมันเป็นของเก่าราคาของมันมีแต่ขึ้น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 แจกเลยว้า
มูลค่าเป็นรถเลยนะ
ซีเรียลซิลโร่สีเรียวชีพร้อมหนึ่งเขย่าแล้วกินฟินทุกค
เป็นเจ้าของพบกันได้แล้ววันนี้
มอบแด่เธอ
เฮ้ย
เดี๋ยวหาที่ดอก
มีหน่อไม้ดอกไม้ด้วยอ่ะ
นี่เหรอ โอ้ย หยิบนิดหยิบหน่อยก็หลุดเสียบให้ให้น้องเขา
เฮ้ย
เออสองสีเลย อะไร อันนี้คือ
อ๋อไม่ใช่อย่างเงี้ย
ดอกสีนี้เขาเรียก sexy rose นะ
Sexy Rose
เออ sexy rose ชื่อของเขา
อ่า
เข้ากับใบหน้าของเธอพอดีเลย
เฮ้ยเซ็กซี่
จ้าบพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ ได้ใช้เวลาสร้างเป็นเวลาสิบปีปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ได้ทำการเปิดโดยคุณประสาทซึ่งเป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นนักเก็บสะสมของเก่าของยุคปัจจุบันนี่เขาเก็บตั้งแต่อายุเขายังประมาณสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
โอ้
โอ้
อันนี้เป็นคำพูดของเขานะใช่ได้รู้จักกับคุณจิมทอมสันที่นี่มีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณสิบสองไร่
ยังเด็กอยู่เลยนะ โอ้
ค่ะสิบสองไร่คุณประสาทใช่
จะเดินหมดแล้วลุง
หรือ ซื้อทั้งหมดเลยนะ
เสลี่ยงเหรอคุณลุงใช่ไหม
อืม
อันนี้เป็นศาลพระภูมิทรงเชียงใหม่แต้แต้
ศาลพระภูมิเหรอ
สังคมทรงเชียงใหม่ให่ญ่มาก
ใช เนี่ยนี่นะทำจากไม้สักทั้งหลังจะมีรายละเอียดเนี่ยช่อฟ้าบริการหางหงส์นักสนุกเหมือนกันทั้งหมดแต่แตกต่างที่รายละเอียดของงานเท่านั้นเองอันนี้เรียกว่าตำหนักแดง
ตำหนักแดง
อ่าตำหนักแดงนะ
อันนี้คือมีมีอยู่แล้วตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหม
อ่าหลัง
หรือว่าสร้างขึ้นมาใหม่อ่ะ
ใช่ อันนี้สร้างใหม่สร้างใหม่จำลองมาจำลองมาเป็นงานจำลองมาทั้งหมดตุ๊กตาเหล่านี้นะเป็นตัวเนี่ยใช้สำหรับการเรืออับปางในสมัยรสองรสามรสองรสามพระองค์ทรงมีความสามารถในทำทำการค้ากับชนชาติจีน
อ๋อ อ๋อ อืม
แล้วที่แบบหมอดูเขาชอบให้มาตั้งหน้าบ้านเพื่อกันสิ่งชั่วร้ายอ่ะ
เอออีกอีกลักษณะอีกลักษณะหนึ่งไม่ใช่อย่างนี้
อ่า
ก็คือต้องรูปลักษณ์ไม่เหมือนกัน
ถูกต้องส่วนข้างในก็ประดับไปด้วยงานหลวงทั้งหมดเช่นอยุธยาสุโขทัยหมายถึงฮอสเลนและก็งานพม่าด้วย ป้ายเชิญอันนี้เป็นห้องหลวงพ่อปูอันนี้ก็เป็นหัวโขนเนี่ยเป็นบรมครูของจริงจ้ะ
ของจริงเลยป่ะคะ หลวงพ่อปู่สององค์แล้วก็มีโขนด้วยนะทุกคน
นะนี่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 เธอนี่นี่อันนี้เป็นบ้านเชียง
ของจริง
บ้านเชียง
เชียง
บ้านเชียงก็คือเป็น
โอ่งฮะ
เอ่อ อ่า ไหโอ่งอายุของมันนะ
ไห
สองพัน ถึง ห้าพัน ปีนะ
อืม
แล้วโอ่งเหล่านี้ไหเหล่านี้ถูกรับรองโดยองค์กรยูเนสโก
อ๋อ
อืม
อ่าว่าเป็นอ่ามรดกของประเทศไทย
เติมน้ำมันนะอ๋อนั่นนั่นซัสโก้
มามามาสมัยก่อนเนี่ยสมัยก่อนเขาใช้สำหรับฝังศพเด็กใต้ถุนบ้าน
ฮะ
สมัยก่อนเขายังมาหามันยังไม่มีที่เก็บฝังศพนะในในอดีตชาติในอดีตนี่มา
เฮ้ย
สองพัน ถึง ห้าพัน ปีนะแม่คุณ
อ่า
ไว้ตามใต้ถุนบ้านเพราะเป็นความเชื่อของคนโบราณนะเธอไม่ต้องกลัวเพราะที่ถ้าไม่มีถ้ามีผีฉันต้องวิ่งก่อนก่อนคนแรก
อืม
เฮ้ยเซ็กซี่
จัดเอาขวาเข้าดีกว่าครับ
ขวาเข้า
เออแล้วถนัดขวาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าแม่นอีหลีนี่เป็นของ original different dynasty
อืม
อ่าส่วนนี้เขาเรียกว่าบุษบกหรือธรรมาสน์เป็นที่สำหรับพระผู้นั่งเทศอันนี้เป็นบุษบกแท้ๆของอยุธยานะเธอ
ของจริง
จริงจ้ะ ว้าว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  เนี่ยทำจากช่างหลวงเห็นไหมแล้วจะมีกระจกสีต่างๆประดับให้เกิดความสวยงาม
ไม่เคยเห็น
พุทธนี่ก็เป็นตาประจำพระองค์ใช่ไหมและเป็นตาข้าราชการทุกไม่ว่าจะเป็นกระดาษแม้หรือแม้กระทั่งเหรียญเป็นนกที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาของนกมีปีกแต่สมัยก่อนมันมีจริง มีจริงๆสมัยของไดโนเสาร์
อ๋อคือสูญพันธุ์ไปแล้วเหรอ
จ้าแต่ว่าเขาสูญพันธุ์เพราะนกนี้มันอยู่ในโลกนี้ไม่ได้มันเป็นอยู่ช่วงหนึ่ง
จูราสสิกพาร์คก็เลยจบไป
ส่วน จ้าจบเรื่อง ย้อนเข้ามาอยู่สุโขทัยสุโขทัยนั้นมีสองยุคนะ
อืม
สุโขทัยสิบสาม century กับสิบสี่ century พระองค์นี้เป็นพระปางสมาธิทำจากบรอนซ์นะอยู่ในยุคสุโขทัยที่สิบสี่ยุคที่สองเป็นพระหน้านาง หรือพระหน้ารูปไข่
จริงเหรอ
นี่ไง นี่
จริงด้วย
จริงๆเนี่ยเขาเรียกพระหน้านางพระหน้าเธอ
พระหน้า พระหน้านางจริงด้วย
เออพระหน้านางหรือพระหน้ารูปไข่พระ
หายาก
ไม่มีแล้วในยุคนี้นี่เธอ
เฮ้ย
เนี่ย
ที่นี่ที่เดียว
อืมเห็นไหมที่ในพิพิธภัณฑ์อื่นเราไม่รู้แต่พี่ก็ไม่เคยไปไหนได้ได้ที่เราเพราะกลัวหลง เอ้พ่อหนุ่มมาทางนี้ก่อนดูนี่ก่อน
พ่อหนุ่มไปไหน
นี่เดี๋ยวก่อนนะเนี่ยบอกแล้วเนี่ยอันนี้เป็นตู้พระธรรมเหมือนกันลายน้ำทองแต่ว่าช่างจีนทำขึ้นมานะอยู่ในสมัยอยุธยาเราเนี่ยคริสตศตวรรษที่สิบแปด
โอ
เห็นไหมเนี่ย
้ อันนี้มันราคาเท่าไหร่หรอปัจจุบัน
โอ้โห ลุงถ้าลุงรู้บางลุงเขาคงจะไปขายหมดแล้วแหละ
ที่นี่มีแต่ของแร่ๆอ่ะ
ถูกต้อง
ขนลุกเลย
เป็นเป็นตู้โอ้โหนี่เซนก็ถึงเพราะพ่อหนุ่ม
ขนลุกเลยอ่ะ
เนี่ย แม่นานางเซนเขาถึง
จริงไหมเนี่ย
อดีตชาติเราก็ไม่รู้เขาอาจจะเป็นนั่นก็ได้อัปสราในยุคของอยุธยาก็ได้อัปสราสาวที่สวยสุดในยุคนั้นน่ะอดีตชาติเราก็ไม่รู้เขาอาจจะเป็นนั่นก็ได้อัปสราในยุคของอยุธยาก็ได้อัปสราสาวอันนี้คันช่องสองไทยคันสองส่วนกระจกนำมาเข้ามาใส่ที่หลังนะคันช่องอันนี้เป็นงานของรัตนะทำขึ้นเชื้อพระวงศ์สำหรับสตรีโดยเฉพาะ
อืม
อ๋อไว้แต่งหน้าสมัยก่อนเลย
ใช่ เนี่ยมันจะมันมันขาดไปชุดนึงไอชุดเครื่องสำอาง
ชุดเครื่องสำอางมีด้วย
อืม
อ่าจะจะอ่ามันต้องมีเครื่องสำอางชุดหนึ่งเพราะคนแต่ละยุคเนี่ยสตรีทุกเพศทุกวัยต้องมีเครื่องสำอางสำหรับเธอ
เหรอ อืม ใช่ ถูก
แต่เธอบอกถูกเลยชัดแต่นี่ไม่เถียง นี่สำหรับ
<laughs> ด้านนี้คือกล่องอะไรเหรอ
อันนี้เป็นกล่องเก็บเสื้อผ้าของอยุธยาสำหรับเชื้อพระวงศ์
อ๋อ
เนี่ยเห็นจะมีเนี่ยเธอดูนี่จะมีลายเทพ
นี่อะไร
อ๋อ
อ่าลายเทพเนี่ยลายเทพพนมอันนี้ลายเทพพนม
ก็คือเฝ้าวันนี้เหรอคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้นี่นี่เธอนี่เธอมาดูนี่พนม
อ๋อ พ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม
เนี่ยนี่คืองานพม่าแท้ๆ
พม่าเหรอ
อ่าจ้ะเป็นงานเนี่ยเอ่อเอ่อเกี่ยวกับพระองค์หนึ่ง
อืม
คือช่างพม่าเขาถอดออกมาจากคนจริงๆโดยเฉพาะหน้าตาเนี่ยเขาไม่เหมือนหน้าคนไทยเราช่างพม่ากับช่างไทยเนี่ยมีความแตกต่างสำหรับแนวความคิดทางงานศิลปะงานของช่างไทยทำออกมาเป็นงานจินตนาการแต่งานของว่าเขาเขาบอก
อืม อืม
recopy by human being face
อืม
คือถอดแบบออกมาจากคนจริงๆดูเนี่ยเขาเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนมีชีวิตจริงๆเนี่ยดูสินี่
ใช่หนูรู้สึกว่าเหมือนมีชีวิตจริงๆใช่
เห็นไหม เนี่ยเนี่ยเขามองเธอบ่อยๆเนี่ย
ไปแล้ว
หนูไปแล้ว
เออ
หนูไหว้ก่อน
นี่นะนี่ลองนั่งดูสิเห็นไหม นั่งได้เนี่ยอันนี้แต่ว่าเห็นไหมนี่ไม้สักแท้ๆเลยอืม
ดูมีราศีจับแล้ว
อืม ไอ้เจ้าไอ้เจ้าว่าไปจานไปแล้วท่าน
คุณลุงชอบอะไรแบบนี้ใช่ไหมคุณลุงจำได้หมดเลยอะ
คือจริงก็ไม่ได้ชอบเลย จริงแต่เขาเรียก
หน้าที่
ไฟบังคับ forcing my เออ forcing my action
ออกไปแล้วกูจะอะไรแดก
เดี๋ยวยังมีนี่อีกพนมนี่
โอ้ไป หนูยังไม่ได้ไปห้องอื่น
เดี๋ยวนี่นี่นะนี่งานมาดาเลเหมือนกันนะเป็นพิน
โอเค
พินหกสายเนี่ยเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยเออพญานาคสองตัวเนี่ยเป็นเพศชายกับเพศหญิงนะมันเลยคือยุคสุดท้ายของเมียนมา
พญานาคเหรอ มาเลย อ๋อ
อ่าพัฒนาไทยเราเห็นไหมเนี่ยช่างไทยเราทำขึ้นมาแล้วเนี่ย
อ๋อถ้าเป็นลายอย่างนี้จะเป็นของลายไทย
มุกไทยเรา อ่าใช่ ใช่ใช่อันนี้เป็นรักไทยและนี่ก็ของไทยทั้งหมดเลยเนี่ยยุคเดียวกันคือสิบเก้า century
ข้างบนอุ้ยเก่ามากอ่ะ
เพราะนั้นอันนี้ส่วนข้างบนเขาเรียกพระวิษณุทรงครุฑครุฑเนี่ย
อ๋อ
เป็นยานพาหนะสำหรับพระวิษณุ
วิษณุทรงครุฑก็เลยวิษณุอยู่บนครุฑ
อ่าพระวิษณุทรงครุฑ ห้องที่สองเนี่ย
ขวา
ให้พวกเรารำลึกถึงรอสองและรอสามนะให้เรารำลึกถึงรอสองและรอสามเพราะรอสองกับรอสามพระองค์ทรงพระปรีชาสามารถทำการค้าชนชาติจีนสิ้นสุดนะอิทธิพลของจีนพอเข้ารอสี่รอห้ายุโรปมาตึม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 
ใช่ ใช่ค่ะ อ่า อ่า โอเคค่ะก็คือรอยสองกับรอยสามเนี่ยมีอิทธิพลของจีนหลังจากนั้นยุโรปเข้ามาตึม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 
อ่าใช่นั่นแหละ จ้า ใช่ใช่ชัดอดนี่เตียงนอนของรอสองแท้แน่
เอาไหว้ก่อน
แท้เลย
นี่เชิญนี่นี่กันก่อน
เก่ามา
ฟูกด้วยเหรอฮะ
นะฮะ
ก
ฟูกด้วยไหมฮะ
ไอ้พวกนี้เขามาใส่ที่หลังเนี่ยให้มันดูสมบูรณ์แบบ
อ๋อ
อ๋อ
อ่า
อ่านะอ่ามันมีทั้งลายไทยลายจีนผสมเข้าด้วยกันในขณะเดียวกันเนี่ยเจ้านายผมเขามีหลากหลายของเวอร์ชันใช่ไหม
อืม
เขาเอาพระพม่าเนี่ยพระพระนอนเนี่ย
พระพม่า
อืม
นี่ก็มันเลเหมือนกันเป็นพระที่พระองค์ทรงก่อนปรินิพพานท่าสุดท้ายของพระองค์ท่านเจ้าชายสิทธัตถะนี่ก็เป็นงานมาเลยชิ้นเดียวไม้ลงรักงัดปิดทองเขาเรียก
มาเลย
อืม
ยีทีวูดวัน
หาไม่ได้แล้วเนี่ยทุกคน
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
นี่ของจริงเลยใช่ไหมคะ
จ้าจ้าจ้าส่วนนั้นก็คือหมายว่าพระองค์ทรงนิพพานแล้ว
อ๋อเขานิ
ในลักษณะการนอนของท่านอ่าใช่ใช่
นิพพานในท่านี้ หนูแอบสังเกตทำไมที่นี่แบบไม่ค่อยมีคนเข้ามาเพราะเขาไม่ค่อยรู้ปะ
ที่เนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์ส่วนบุคคล
อ้าวเหรอ
เออนั่นหนึ่ง
หนูบังเอิญมากเลย
ใช่คือเพราะเนี่ยสมัยก่อนยุโรปมาแทบทุกวันนะเธอ
และแล้วคนที่เป็นเจ้าของที่นี่เขาชอบอะไรแบบนี้ก็เลยอยากเก็บเอาไว้สะสมใช่ไหมคะ
ทุกทุกทุกใช่ใช่คือ
ก็เลยเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ไปเลย
อ่าเขาเลยเปิดซะเลยไงเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ซะเลย
อ่า คุณลุงนะอันนี้ก็คือรูปปั้นสมัยนั้น
อ๋อนี่นี่นี่ อันนี้เป็นงานรัตนะช่างหลวงทำขึ้นมาเพื่อประดับตามหัวเรือพระที่นั่ง
หัวเรืออ๋ออยู่ตรงเรือ
อ่าหัวเรือพระที่นั่งอ่ะเขาเรียกกินนารีกินนารากินนารีก็คือเนี่ยครึ่งชายครึ่งนกส่วนกินนาราก็คือครึ่งนกครึ่งครึ่งครึ่งผู้หญิงอันนี้เป็นงานจินตนาการของช่างหลวงทำขึ้นมาแต่ว่าเจ้านายผมก็เอาปีกออกหมดทั้งหมดเลยทั้งสองตัวเพราะ
ทำไมอ่ะ
อ่าถ้ามาเอาเอาปีกคืนไปก็หนีจากจากที่นี่จะสิเธอ
จะหนีจะเอาดีดิ เขาจะหนีจริงๆเหรอ
ถึงเราเพิ่ง จะจะเหลืออะไรเจ้านายผมก็ถึงเอาปีกออกไง
แต่มันก็เป็นรูปปั้นนะคุณลุง
เราจินตนาการตามสิ
อ๋อื
อ ม เดิมแล้วเนี่ย ช่องเล็กๆเนี่ยเขาจะเก็บพระนะพระเครื่องพระเครื่องเพราะในสมัยก่อนเขายังมีการรบราฆ่าฟันกันอยู่
หรอเก็บตรงไหนอะคะ
มันเป็นช่องเล็กๆเก็บไว้เนี่ยตามช่องต่างๆเนี่ยช่องเนี่ยช่องเนี่ยช่องมันจะมีช่องอยู่ช่องอยู่ด้านหลังเนี่ยสามเหลี่ยมขึ้นไปอย่างเงี้ย
ไหนช่องอ่ะคุณลุง
เออนี่แหละนี่เนี่ย
เฮ้ย มันเป็นห้องลับใน
อืมเนี่ยมันเป็น
ใน ในภาพอะ
ครั้งแรกเก็บพระช่องเล็กๆเล็กๆเนี่ย
ทุกคนเห็นไหมมันมีกรอบที่
เออนั่นแหละกรอบนั่นแหละ
ไม่เหมือนปกติเขาเป็นห้องลับไว้เก็บพระ
อ่า
อืมจะมีร่องรอยแบบ
อืม ใช่ใช่
วิไม่เคยเห็นที่ไหนบอกเลยเนาะ
อืม
มันมีพีคมาก
เยอะมากเธอเยอะจริงๆนะ
ห้องลับเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่
นี่ก็เป็นสวิตช์ไฟแบบสมัยก่อนใช่ไหมฮะ
อืม
อ่าใช่ใช่เนี่ยถ้าปิดระดับเลยนะ
เฮ้ย
อ่า
อ่าเป็น เปิดโลกมากอะไม่เคยเห็นเลยปะ ไม่เคยจริง
เธอดูนี่ห้องน้ำม่านไม้
ม่านไม้
ม่านม่านไม้แต่ก่อนเราไม่เคยเห็นใช่ไหมเราเห็นแล้วม่านผ้า
ใช่
แต่นี่เป็นม่านบะม่านไม้
อืม
เอาไม้มาถักเป็นทะลุนะแล้วทำเป็นม่านติดระหว่างมงกบซ้ายขวาดูเหมือนม่านอันนี้เนี่ยนี่ก็จำลองมาเขาเรียกเจดีย์ทรงพุ่มเข้าบินจำลอง
เป็นเหมือน อ่า
หนูแอบสังเกตทำไมที่นี่ถึงแบบพวกบ้านเนี้ยถึงเป็นสีแดง
ทั้งหมดเลย อ๋อมันเป็นสีของสากลโลกในตัวคนเราคือเลือดสีแดง
ค่ะ
แต่มันมีอยู่เยอะยังมีอยู่อีกตัวนึงเลยที่เป็นสีเขียวไอ้กอบลินที่เป็นตัวร้ายของสไปเดอร์แมนอ่ะ
อืม อ๋อ เราก็รอฟังอยู่เนี่ย
แล้วก็เราฟัง
นะพอบอกสีแดงปั๊บมันเรียกร้องถึงมาตุภูมิของตัวเราเพราะประเทศไทยกว่าจะเป็นประเทศไทยได้มันผ่านคนกี่ชั้นที่เสียเลือดเสียเนื้อ
ลบไปเยอะ
อ๋อแป้งหนูเห็นสีแดงหนูรู้สึกแบบถึง เลือดอ่ะ
ฉันขนลุกเห็นไหม
เออขนลุกขนลุก
เฮ้ย
ว้าว
เลย
มันลึกจริง
จริงๆนะนี่มันเรียกความรู้สึกคำว่าแดงชาตินี่แหละบ้านหลังเนี้ยเขาเรียกว่าหอไตรให้เชื้อพระวงศ์นะมาพักผ่อนอิริยาบถในฤดูร้อนครับและสัญจรไปไหนต้องไปทางน้ำหมดเลยนั้น
อืม บ้านก็เลยอยู่ใกล้น้ำ
ใช่เนี่ย
อ่า
แล้วก็มีขั้นบันไดขั้นบันไดเหล่านั้นมีไว้เพื่อก้าวลงเรือ
อ๋อข้างในที่จมไปในน้ำ
อ่าใช่นั่นแหละหอระฆังอันนี้เดิมเป็นของรัตนโกสินทร์ที่อยู่ จังหวัดนนทบุรี
อ่า
เจ้านายผมเข้าไปผาที่กรรม
คือของจริงเลยเหรอคะคุณลุง
ใช่ใช่ของจริงเลยในยุคนี้สมัยก่อนพวกเราอย่างของเธออาจจะเป็นยุคสุดท้ายแล้วได้เห็นพระตีระฆัง
อืม อืมครับ
นะเวลาสวดมนต์เวลาฉันเพลอะไรก็แล้วแต่สมัยนี้พระไม่ได้เขาไม่ได้เคาะระฆังแล้วนะ
อืม อ่าเขาใช้เขาอ่า
เขาใช้ไมโครโฟนนะฮะอาคารสร้างหลังนี้เขาเรียกว่าหอพระ
หอพระ
อ่าหอพระนะหอพระเนี่ยเป็นงานของรัตนะละใช่
ที่บูชา บูชาพระ
บูชาพระใช่เป็นสิ่งถูกปลูกสร้าง อย่างแรกเลย
อย่างแรกที่นี่
อ๋อ
ไม่ใช่ที่นี่เลยใช่
เหรอคะ แสดงว่าข้างในมีพระ
มีสิพระสุโขทัยพระสุโขทัยตอนต้นเชียงแสนเป็นพระหน้าสอบเป็น
อ๋อ
พระหน้าสอบ
ยีเดบรอนอ่านะหลวงพ่อท่าน ชื่อหลวงพ่อใหญ่
หลวงพ่อใหญ่
ตั้งใจเจตนาอะไรตั้งให้นะ ตั้งใจและให้มันไหลลงมาที่หัวใจของเธอเธอนะ
อืม
เด็ดประสบความสำเร็จ
เฮ้ย
หลายคนที่เขาทำแล้วเขาก็ได้กันงั้นป้าย
ไปเข้าไปดูเลยครับ
เข้าเลยว่ะ
เลย มาก็มีคนเนี่ยเขาบอกเขาไม่เคยมานี่เขาอยู่เมืองเมืองนอกเขาฝันถึงที่นี่แล้วเขาก็
ครับผม
อุ้ยหนูขนลุกอ่ะ
มาพอมาปั๊บ แล้วก็มา ทำจนเขาประสบความสำเร็จสิ่งที่เขาปรารถนา
อ๋อ
เฮ้ย
ยุคแรกของสุโขทัย
ยุคแรกของสุโขทัยเลย
พอสุโขทัยสุโขทัยมีสองอาณาสองอาณาจักรสิบสามต่อสิบสี่พระองค์เนี่ยเยอรมันจะซื้อแล้ว
อืม
ณตอนนั้นเผอิญคุณประสาทเขาก็ไปเจอพอดีดวงของจะเป็นของคุณประสาทซึ่งเป็นของพันแห่งนี้เขาบอกฉันกำลังจะสร้างพิพิธภัณฑ์เอางั้นอยู่งั้นฉันไม่ซื้อแล้วอยู่ทำพิพิธภัณฑ์ที่ฉันจะไปเยี่ยมพิพิธภัณฑ์อยู่
คือตอนแรกเขาเขาอยากได้พระองค์นี้แต่ว่าคุณปราสาทอะมาเจอพระองค์นี้ก็เลยเขาบอกว่าเขาจะสร้างที่นี่
ใช่ ใช่
เขาก็เลยบอกว่าเอ้ยไม่ซื้อแล้วมาไว้ที่นี่แทน
ยกอ่ะเอาสิทธิ์เนี่ยที่เขาจะซื้อเนี่ยให้คุณประสาทคุณประสาทซื้อไปเลยเดี๋ยวฉันจะไปเยี่ยมพิพิธภัณฑ์อยู่
อืม
อื
อื
พ่อหนุ่มแม่นาง
ครับ
เยอรมันนั้นเป็นชาติแรกที่เก็บสะสมของเก่า
หรอ
เป็นชาติแรกของโลกเลยนะ
อื
นี่เห็นไหม
ม
ได้ทำสิ่งที่ที่ดีกับชีวิตเธอรักทั้งคู่
ค่ะ
ผมดีใจด้วยผมดีใจด้วยจากใจจริง
อืม
อ่าจริงๆนะ ดีใจจากใจจริง นะเป็นคู่ที่น่ารักมาก อืม นี่กันเองดิ อืมไม่เหมือนคู่อื่นเพราะคู่อื่นมาฉันนี่เดินเก่งแข็งไปไม่ท่อน
เดี๋ยว
เขาไปหมดแล้ว
คุณค่ะคุณลุง
คู่ของเธอน่ารักมาก
อืม
ครองรักมาจนถึงไม้เท้ายอดทอง
ยอดทองกระบองยอดเพชร
อัดแม่แล้วอืมมันต้องเป็นจังสั้นอืม
หนูขนลุกอีกแล้ว
เออคู่นี้น่ารักจริงๆอืม
หนูตีละครั้งได้ไหม
นะได้ได้เชิญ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 เลย
เย
ไปแล้วเออ้ตีละครั้งรับศีลรับพรแล้วพ่อหนุ่มไป
เอาไว้ฮะ
เริ่มจากอันกลางนะเป็นงานของรัตนะเลยเป็นสำริดอ่าอันกลางได้เริ่มเลยอ่า
ของรัตนโกสินทร์อุ้ยไม้งอด้วย
ใช่ คืออันนี้เป็นเป็นรากรากไม้ไผ่ต้นไม้ไผ่
ผมมีลายด้วยนะ
กำลังดี อีกสามอีกสองทีไหมคุณ อีกทีหนึ่ง อ่าแล้วไปอันขวาอีกสามอีกสามทีเหมือนกันให้ตกเลขที่ หนึ่ง สอง
เสียงไม่เหมือนกันนะ
อ่าแล้วอันสุดท้ายสุดท้ายอีกสามที นี่พ่อหนุ่มเขาออมแรงนะจะบอกให้ ใช่แล้วก็ไปขวาสุด แล้วก็ไปซ้ายสุด อ่าเสียงของระฆังได้ขึ้นสู่สวงสวรรค์แล้วพระเจ้ารับทราบแล้วในสิ่งที่เธอจัดเจตนาและทำลงไปพยายามสะสมในสิ่งที่ดีเอาไว้วันข้างหน้าเธอก็จะหล่อจะสวยเหมือนในขณะที่เธอมีชีวิตอยู่เมื่อคุณแม่คุณเลย นี่เรื่องจริง
ครับสาธุครับ
คุณลุงพูดหนูขนลุกอ่ะ
อืม บ้านทรงไทยนะหรือบ้านไทยเนี่ย
อะไร สวยมาก
อืม มันจะไม่มีกระจกเป็นฝาหรอกนะ
อ่า
แต่ทีนี้ว่าคุณภาษาเข้ามาใส่กระจกแทนเพื่อเวลาเธออยู่ข้างในเธอสามารถมองทะลุกระจกภายนอกได้จะเข้
อ๋อใส่
จะเข้อ๋ออันนี้จะเข้
อ่า ใช่แต่ว่ารูปทรงมันเหมือนจะเข้นะ เออเลยเรียกตามลักษณะของทรงมันก็คือจะเข้
จระเข้
จะเข้เฉยๆใช่ใช่เครื่องดนตรีประเภทใดก็ตามที่มีงาช้างประดับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นของเชื้อพระวงศ์เท่านั้น
พอรูปทรงเหมือนจระเข้ อ๋อ อ๋อหนู
อ่
นี่งา
เพิ่งรู้
านะ
ช้างนะเนี่ย
อันนั้นเป็นงาช้างนะเธอส่วนนั่นก็เป็นเสลี่ยงที่วางบนหลังช้างอ่ะเออนั่นแหละนะสำหรับเชื้อพระวงศ์ใช่อืม
ช้าง อ๋อนี่คือแสดงหลังช้าง
อืม
นั่นแหละเกี่ยวหรือเอ่อวางเขาเรียกกูบอ่ากัน
อืม สังเกตจะมีงาช้างด้วย
ส่วนในตู้ใบนี้ก็เป็นของศิลดลไทยซึ่งหลังจากไทยได้ทำเองขึ้นสำเร็จที่สวรรคโลก
สิบสามถึงสี่ century
เซนจูรี่ครับผมนี่แหละอืม
ก็คือสมัยอยุธยานั่นเอง
สุโขทัยจ้ะ เดี๋ยวอยุธยาเนี่ยอายุอายุเดี๋ยวอยุธยาตั้งแต่สิบสองมาถึงสิบแปดเลย
อ่าแต่อันนี้สิบสี่
อ่าอ่านั่นมาสิบสามถึงสิบสี่จ้ะเออ
อ่าสิบสามถึงสิบแปดอยุธยา
ใช่
สิบสองถึงสิบสี่เป็นสุโขทัย
ไม่ใช่ นี่ก็งงเหมือนกันเดี๋ยวนะ เดี๋ยวไอ้เขานับกันยังไงวะพ่อหนุ่มฉันก็ลืมไปแล้ว
อันนี้คือคือที่ไหนนะคุณลุง
ไอ้ มันเป็นงานผสมผสานระหว่างพม่ากับอ่าภาคเหนือของอ่าของไทยเราล้านนาเพราะสมัยก่อนเนี่ย
ล้านนา อ๋อพม่ากับล้านนาคะก็
อ่า
ไม่เหมือนที่ไทยเลยเนาะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนเลยจ้ะส่วนพระ
เป็นของพม่าใช่ไหมคะ
ใช่เป็นพระพม่าเหมือนกันพระสององค์เป็นพระหน้าแบนจีวรอันนี้หลังจากอังกฤษเข้ามาปกครอง
อืม
อังกฤษคือต้นแบบของหลุยส์ใช่ไหมเวอร์คาฟาส่วนเดิมๆก็เหมือนองค์แรกการลงรักปิดทองบนจีวร
อืม อืมอืม
อ่าอันนี้ได้ความอังกฤษเข้ามาก็เลยเป็นชุดนี้
ต่างๆเห็นไหมนี่ ใช่เป็นชุดนี้สององค์ก็อยู่ในคริสตวรรษที่สิบเก้ามันดาเลย์
สวยมาก มันอะไร
อืม
อ่า
มีขายของพม่า
รวมทั้งงานแกะสลักชิ้นนี้ด้วย นี่ก็มันดาเลย์เหมือนกัน
อ่าฮะ
ว้า
เห็นไหม
อืม
เฮ้ย
อธิบายเกี่ยวกับมงคลหนึ่งร้อยแปด
คืออะไรเหรอคะ
เออมงคลพระพุทธบาทมงคลหนึ่งร้อยแปดของพระเจ้าเราเนี่ยอธิบายกับโลกภูมิสวรรค์เอ่ยนักสัตว์ต่างๆที่อยู่บนแผ่นเหล่านี้ทั้งหมด เห็นไหมเนี่ยมันมีทั้งหมดเหล่านี้ใช่
อืมเป็นนักสัตว์ ช้าง
อืม
พญานาค
เนี่ยยี่สิบสอง
เขาหยอดเหรียญลงไปทำไมเหรอคะคุณลุง
นี่อายุเขาสามสิบสอง
อ๋อเขาก็เลยหยอดเหรียญไปที่สามสิบสอง
ใช่ที่สามสิบสองเพราะหลังจากเข้าสิ้นบุญแล้วเขาจะไปบนสวงสวรรค์โดยขี่หลังช้างไป
เฮ้ยงั้นถ้าสมมติว่าหนูแบบเอาเหรียญตามวันเกิดหนูวางไว้ก็ได้เหรอ
อืม ใช่ใช่ ได้แต่เธอต้องอธิอธิษฐานนะอันนี้ความเป็นความเชื่อทั้งโบราณโบราณของคนไทยเรานะพ่อหนุ่ม
โอ
อืม
อย่ามอง้ข้ามนะ
เหมือนเขาเป็นความเชื่อว่าเอ้ยถ้าสมมติว่าเราหยอดเหรียญลงไปสมมติว่าอายุสามสิบสองจะเป็นช้างก็พอเสียชีวิตอะช้างก็จะพาเราขึ้นสวรรค์
ใช่ ถูกต้อง
อ่า
อืม
ถูกต้องเราไม่ต้องเดิน
มันแล้วแต่โอกาสที่เราได้มาเจออันนี้แล้วเราได้หยอดเหรียญตอนอายุเท่าไหร่
อืมหยอดไปเถอะใช่นั่นแหละมันเป็น
อืม
เดี๋ยว
สิ่งที่
ไม่มี
ลอง
ทำไปเถอะอืมอืม
เหรียญ
มีเหรียญไหม
ไม่มีเหรียญ
ไม่มีเหรียญเลยเธอ
แต่มีเหรียญอะเฮ้ย
อ่าอ่าฉันให้คนละเหรียญเออไม่มีปัญหาท่านไหนๆมาแล้วทำไปเออไปเถอะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับฉันฉันให้มันขาดสิทธิ์มันขาดแล้วเป็นของเธอไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ หนูโอน ลุงใจดีมาก
ทำไปทำไป
อ๋อหนูเป็นช้าง
เออนั่นแหละอืมใจดีทอง
โอ้
อืมเธอดีทั้งคู่และมีโอกาสทำมาของดีๆพวกนี้หนูมันจะไปเสริมเรา
อืม
และเราสองคนลักษณะดีทุกประการฐานสองประการเปรียบเปรียบเช่นคำพูดของคนเราเนี่ยมันมีค่าและยิ่งใหญ่กว่าเงินทอง
อืม
อืมบอกให้อืม
อืม
ความจริงมันเป็นอย่างนั้นนะ
บ้านทรงไทยเขาจะมีอ่างเก็บน้ำตลอดเลยเนาะคุณลุง
ใช่ใช่สมัยก่อนเนี่ยเขาจะรองน้ำจากชายคาเป็นสิ่งจำเป็นมากองค์พวกนี้นี่แหละ
ข้างในมีอะไร
อืม
แต่เป็นองค์สุโขทัยแท้ๆเลยเนี่ย
เฮ้ย
เป็นสัญลักษณ์ของพระพระวิษณุทรงทรงครุฑพระวิษณุของอินโดนีเซียเขานั่งบนคอของของครุฑนะแต่ของไทยเราเนี่ยยืน
อืม ยืนอ่า
อ่ายืนบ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 นหัวไหล่ของครุฑ
ถ้าอินโดจะนั่งคุณลุงอันนี้ก็เป็นน้ำใส่น้ำเหรอ
อันอันอันนี้เป็นของบ้านเชียง
อืม
อ่าเป็นไหทาราคอสตาเนี่ยใช้สำหรับเก็บศพหลังจากศพเด็กเหล่านั้นตายฝังไว้ใต้บ้านเรือน
ของจริงเลยเหรอคะ
ความเชื่อจ้ะแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วตอนนี้นะน่าจะเอาไปหุงข้าวดีที่สุด
อ๋อ หนูไม่กล้าหุงเลย
มันมีการหุงข้าวด้วยนะสมัยนั้นมันมีหลายประเภทไง
แล้วมันจะรูปทรงไม่เหมือนกันใช่ไหมคะคุณลุง
ไม่ไม่เหมือนกันใช่ใช่
มันต่างกัน
รูปทรงจะไม่เหมือนกัน
อ่าถ้ารูป
แต่ตรงนี้คือ
ตรงเนี้ยทรงเนี้ยนะ เก็บศพเด็ก
อืม
อืม
ก่อตั้งในปีสองห้าสองสี่
สองสี่
ยังไม่เกิดเลย
เธอยังไม่เกิด
เจ้าของคือคุณปราสาทวงศกุล
จ้า นั่นแหละเจ้าของ
เป็นผู้ที่ชื่นชอบศิลปะโบราณวัตถุ
อืม อืมจ้ะ
อ๋อ
อืมเขาต้องแบบเงินเยอะมากเลยนะเขาสะสมขนาดนี้คุณลุง
แน่นอน
สุดยอด
และที่เขาทำเนี่ยเขาไม่คิดนะสิ่งที่จ่ายไปนะ
โอ้โห
คือให้มันมีอยู่อย่างเงี้ย
ตอนนี้เรามาโซนสองอ่ะทุกคนมาแนวจีนใหญ่มากเลยนะนี่เราเดินแบบครึ่งวันแล้วอ่ะเหมือนในหนังเลยอ่ะ
ชาติจีนนี่ บอกประวัติศาสตร์ของจีน ส่วนมากเคารพบูชาเนี่ยบรรพบุรุษมากกว่าเทพเจ้านะ
บรรพบุรุษมากกว่า
อ่าใช่บรรพบุรุษบรรพบุรุษของของแต่ละตระกูลของจีน
วันนี้พาทุกคนมาทัวร์ประวัติศาสตร์ เปลี่ยนบรรยากาศ
เห็นไหมนี่เจ้าแม่กวนอิมป้าเด้อ
โหพระสังกัจจายเขาบอกว่าถ้าไหว้แล้วจะแบบอุดมสมบูรณ์
ใช่ ใช่ใช่ ทำไมท่านถึงแปลงร่างเป็นคนอัปลักษณ์เป็นเช่นนี้เพราะหนึ่งท่านเนี่ยหล่อมากว่าใครไปเห็นท่านบาสุบกะโอ้โหทำไมพระองค์เนี่ยหล่อหล่อ
อืม
ท่านไม่มีเวลาทำกิจสงฆ์ ในวัดเลยท่านก็เลยแปลงร่าง
อ๋อ
อ๋อ
กลายเป็นอัปลักษณ์ซะนี่คือเหตุผลของท่าน
เฮ้ยหนูเพิ่งรู้เหตุผลวันนี้เพราะหล่อเกินไป
เห็นไหม นี่นี่นี่ประวัติเป็นอย่างนั้นจริงๆท่านเกิดในสมัยพระพุทธเจ้าแต่อยู่ในประเทศจีนนี่เลย
เคยได้ยินมาเหมือนกันบอกความสวยความหล่อเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบบางทีก็ใช้ชีวิตยากอันนี้คืออะไรนะคุณลุง
ใช่ อันนี้เนี่ยหมายถึงบอกว่าชนชาติจีนเนี่ยเขาชอบดื่มของมึนเมา อ่าใช่ไหมเนี่ยคุณนางจีนดูเนี่ยเขาตอนนี้เนี่ยบ่ายโมงจะสามสี่โมงเขายังเมาแหงยังยังเมาค้างอยู่เลยเนี่ย
อ๋อ <laughs> มีความหมายทุกอัน ครบแล้วทุกคนบอกเลยได้ความรู้เยอะมากแล้วก็แบบคุณลุงใจดีมากพูดสนุกมากเลยอ่ะถ้าใครอยากมาลองมาทุกคนเขาเรียกว่าพิพิธภัณฑ์ปราสาทแต่เขาบอกว่าคนไทยแทบไม่มีใครรู้เลยนะว่ามีที่นี่นะส่วนใหญ่จะเป็นต่างชาติที่มาเที่ยวอะ เราไม่รู้ได้ไงทุกคนคือเขาบอกว่าน้อยคนจะรู้มาแล้วเขาก็แทบไม่เจอคนไทยที่นี่เลยมันสวยมากๆอ่ะทุกคนแล้วก็แบบมีของประวัติศาสตร์ที่แบบหาดูยากแบบของจริงเต็มไปหมดเลยค่ะคุณลุงชื่อปีชานะเขาบอกว่าเขาอยู่นี่มันมานานกว่ายี่สิบปีแล้วเขาบอกเขาจะทำงานที่นี่จนกว่าจะแบบ
ตอนนี้ขึ้นปีเท่าไหร่
อืม นะ <laughs> คุยสนุกเป็นคนคุยประวัติศาสตร์สนุกอะถ้าใครอยากมานะคะคนละหนึ่งพันแต่ถ้ามาสองคนขึ้นไปไหนก็จะเหลือห้าร้อยบาทสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> เพื่อนเรามาคนละบาทด้วย
อืม
ใจดีมากทุกคน
เพราะว่าค่าเข้าเราคนละสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
ใช่เป็นไงครับ ชอบไหมครับ
ก็สนุกดี
ก็ทุกคนเนี่ยแหละจริงๆเรากลับไปแล้วแล้วเราก็กลับมาใหม่นะทุกคนเพราะว่า ตอนแรกเรามาแป๊บเดียวนะเราเขาเขารู้สึกว่าเขาอยากรู้ข้างในเป็นยังไงนะก็เลยให้ทัดพามาอีกรอบนะ ประทับใจมากๆเจอแต่แบบของแร่ๆถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะแล้วชอบประวัติศาสตร์หรือชอบแนวประวัติศาสตร์ชอบดูหนังประวัติศาสตร์เหมือนเขาแล้วก็ <laughs> วันหลังเขาจะพามาใหม่เขาไม่รู้ทุกคนชอบไหมอ่ะเออไม่รู้ทุกคนจะเบื่อไหมอืมเพราะว่าเป็นประวัติศาสตร์เนาะตอนเขาเรียนเขาก็ไม่ชอบนะประวัติศาสตร์อ่ะเขาชอบดูหนังมากกว่าอืม ก็วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย ความรู้เพียบ
โอปป้า and อาจุมม่ามีเชค มีเชค มีเชคโปรตีน plant-based มีเชค มีเชครสชาติสุดฉ่ำมีเชค มีเชคปรับระบบเผาผลาญมีเชค มีเชคแค่เชคก็สนุก Oppa and อาจุมม่ามีเชคเคล็ดลับหุ่นดีของ Oppa ไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้ Oppa and อาจุมม่ามีบอดี้เยลลี่โจม ไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้